ข่าวฟุตบอลประจำวันที่ 25 มกราคม 2567 ขอคนละ1ไลค์แต่ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็กดแชร์ให้ด้วยนะ เด่นสุดตอนนี้แฟนโหวตดิอาซแข้งยอดเยี่ยมเกมกับฟูแล่ม หลุยส์ ดิอาซได้รับการโหวตเป็น Player of the Match ในเกมกับฟูแล่มหลังจากประตูสำคัญของเขาช่วยให้ทีมตีตั๋วผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศคาราบาวคัพ กองหน้าโคลัมเบียทำประตูในนาทีที่ 11 ของเกม รอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 ที่คราเวนคอตเทจเมื่อคืนที่ผ่านมา ลูกยิงดังกล่าวกลายเป็นส่วนสำคัญในผลเสมอ 1-1 ที่ทำให้หงส์แดงเอาชนะไปด้วยสกอร์รวม 3-2 ในโพลทางแมตช์เซ็นเตอร์ของแฟนบอลหลังเกม ดิอาซคว้ารางวัล Player of the Match เหนือดาร์วิน นูเนสและเฟอร์จิล ฟานไดค์